สิรินาถได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งนะคะในวันที่ 12 เชิญนะคะท่านประธานท่านคณะภรดาสมาคมผู้ปกครองสมาคมศิษย์เก่าขอเรียนเชิญ
วัน 12 สิงหามาส เฉลิมราชกษัตริย์ศรี พระนางเจ้าพระจักรี สิริพระชันษา ดิถีภาพิสุทธิ์ใส เฉลิมวงศ์ฉลองวัย เฉลิมชน
วันหนึ่งนะคะที่ทางโรงเรียนของเรานะคะได้เห็นความสำคัญของวันแม่ ซึ่งในทุกๆปีการศึกษาซึ่งเราก็มีเป็นประจำทุกๆปีนะคะมาสเตอร์ชวีคะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ด้วยค่ะคุณธีรติการดวงสานะคะเรื่องการคัดเลือก
ระหว่างที่ถ่ายรูปนะครับ จริงๆเรามีคุณแม่
รักทุกท่าน นักเรียนอัสสัมชัญที่รักทุกคน วันที่ 12 นี้เป็นวันแม่แห่งชาติดีกับคุณแม่ดีเด่น ทั้งสองท่านแม้ว่าเรื่องคิดว่า พวกเราทุกคน ที่เป็นลูกๆทุกคนเสมอ น้อยก็แล้วแต่เชื่อว่า ทุกๆคนอยากจะเชิญชวนทุกๆคน ให้ทำความดี
นะคะในนามตัวแทนของคุณแม่ในวันนี้นะคะได้กล่าวถึงความรู้สึกนะคะในการที่ได้รับการคัดเลือกเป็นคุณแม่ดีเด่นในครั้งนี้ด้วยนะคะ
คณะจัดงานในวันนี้ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีคุณแม่ทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องประชุม แล้วก็ลูกๆทุกคนนะคะ ดิฉันก็เป็นตัวแทนถือว่าเป็นตัวแทนของคุณแม่ทุกท่านในวันนี้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วคุณแม่ที่นั่งอยู่ในห้องประชุมทุกท่านในวันนี้ก็เป็นคุณแม่ดีเด่นเช่น
ใจ ร้างรา เห็นเพียงนิดเดียวให้สร้างเสียวิญญาณได้ชมของใครคงสร้างผลบุญยิ่งใหญ่จึงได้วิไล งามตา
ไม่มีที่เทียมอุ่นอกอ้อมแขนอ้อมกอดแม่ประกอบรักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจะ ไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียมอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนเด็กดีให้เจ้ามี พลัง ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่นจากอก ใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน